Mewing คือเทคนิคการปรับตำแหน่งลิ้นภายในช่องปาก เพื่อส่งเสริมบุคลิก และโครงสร้างของใบหน้าของเรา รวมไปถึงการเรียงตัวของฟันอย่างเหมาะสม Mewing เป็นเทคนิคที่มีมานานแล้ว แต่ได้รับความนิยมมาไม่นานมานี้จากกระแสของ Chad Face หรือใบหน้าของยอดชาย บุคคลในจินตนาการที่มีชื่อเสียงก็คือ Giga Chad Giga Chad เป็นมีมครับ ที่แทนภาพของยอดชายการเป็น alpha male ทำตัวเท่ๆ ทำตัว cool ๆ ซึ่งถ้าเราตามหา checklist สำหรับการก้าวเข้าไปสู่การเป็น Giga Chad หรือการเสริมบุคลิกและหน้าตาให้ดูดี ซึ่งวัยรุ่นเรียกกันว่า looks maxing การทำ mewing จะอยู่ใน list นั้นแน่นอน แล้วทำไมต้องเป็นคำว่า mewing ด้วย คำว่า mewing ถูกตั้งตามชื่อผู้นำเสนอไอเดียนี้ครับ นั่นก็คือดรจอห์นมิลและลูกชายของเขาคือดรไมค์มิล เป็นทันตแพทย์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้บุกเบิกเทคนิคการ mewing และพวกเขาก็ได้นำเสนอไอเดียนี้ผ่าน YouTube ครับ ที่ชื่อว่า Orthotopics และก็เริ่มมีชื่อเสียง เริ่มมีผู้ให้ความสนใจสำหรับการ mewing มากขึ้น นับตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมา ซึ่งการทำ mewing ก็ทำได้ไม่ยากครับ อย่างแรกปิดปากให้สบาย อย่างต่อมาให้ฟันล่างเนี่ยอยู่เหลื่อมๆกับฟันบนนิดหน่อย แต่ไม่ถึงขั้นขบกัน และนำปลายลิ้นของเราไปชนกับโคนของฟันด้านบน ต่อมาคือทำให้ลิ้นทั้งหมด เรียบติดกันที่เพดานปากด้านบน และทำแบบนี้ค้างไว้ครับ ให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาจจะเริ่มจาก สิบ วิ ยี่สิบ วิ หรือทำให้เป็นธรรมชาติมากขึ้น จนเราเริ่มชินไปเอง เท่านี้ก็จะได้หน้าแชทแบบนี้แล้ว อ่ะอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนครับสำหรับการทำ mewing เนี่ยก็มีผู้ถกเถียงกันมากมายครับผม เพราะการทำ mewing เนี่ยถึงแม้จะเป็นอะไรที่ลงทุนทำได้ไม่ยาก ไม่ได้มีอันตรายอะไร แต่ก็อาจจะยังขาดงานวิจัยที่ได้รับการรองรับครับว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยสูงจริงๆ จะมีก็เพียงแต่คนที่มารีวิวครับว่าเขามีประสบการณ์ mewing มา หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี สอง ปี แล้วผลเป็นไงบ้าง ซึ่งอันนี้ก็อาจจะมาจากปัจจัยการทำ mewing จริง ๆ หรือมาจากไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปสำหรับใครสักคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เป็นไปได้ครับ ถ้าใครอยากทำ mewing ก็ต้องฟังหูไว้หูนิดนึง แต่ถ้าไม่ลำบากอะไรลองทำดูก็ได้ครับ เพื่อจะได้เป็นการ looks maxing เพิ่มลุคให้ max สุดๆ แบบนี้แล้วพบกันใหม่กับศัพท์Cultครับผม บาย